อันครูสอนม้วนหน่อย เวลาเองม้วนใช่ปะ ก็คือแบบว่าเองกดยิงปุ๊บ เองก็เอานิ้วชี้นะกด reload ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองฝึกดูนะ เอาแบบเอานิ้วชี้ reload เนี่ยเนี่ยปุ๊บเรายิงปุ๊บ แล้วก็นิ้วชี้น่ะ reload เห็นปะ
เสียงมึงหายดีเลยยัง
เออหายแล้วน่ะ มันดีเร็วนิดเดียวอ่ะ
ต้องรีเกมมั้งถ้ากูจำไม่ผิดถ้า มันต้องรีเกมรอบนึงอะเหมือนของปีเป้ปะ
ใช่ เฮ้ยขอบคุณ support ครับจากน้องลูกปลาครับ ขอบคุณครับผม อ่า แดง
ไอ้เหี้ยไม่มีปืน
แล้วก็มันอยู่ที่ปืนที่เราเลือกเล่นด้วยนะ ว่าแบบ ปืนไหนมาลากหัวง่ายอ่ะ อันนี้ผมก็ลากได้ไม่เต็มร้อยนะ เพราะว่าผมเล่นแล้วมันรู้สึกหน่วงๆด้วย เวลาเล่นเล่นไปด้วย stream ไปด้วยอ่ะ มันรู้สึกหน่วงๆ ไม่ค่อยพิ้วเลย สอนม้วนอีกทีที่ท่าน เดี๋ยวขอจัดการนี่ก่อน ข้างล่างชัวร์ โป้ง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 ร่วง ฮะ อะไรเนี่ย ไอ้ไหนกูตายได้ไง
หรือ
ไม่กูตายแบบงงๆเนี่ย
ลาลาลา
ไม่กูยิงมันแล้วกูตาย มันใส่เกราะสะท้อนใส่กูเหรอวะ
มาสองแล้วนะสอง
กูยิงมันแล้วกูตาย
ตายพร้อมกันปะ
ไม่อะกูตายนะ เปิดโหมดเครื่องบิน
เกมมันเป็นแบบ
เปิด
เกิดดิ
เนี่ยเปิดละ เอ้ย เปิดมันก็เน็ตหลุดนะดิ โอเคอะ อ๋ออ๋อลืมลืมลืม ไอ้เหี้ยกูโดนเกาะสะท้อน งง
ตาย ลาลาลา
เออ สวยนะสวยสวย เปิดโหมดเครื่องบินละ
ไม้ กูมันเอากูจะเอากูจะ
ทักไปแล้วครับตอบผมด้วยละกันไอ
ได้เลยเดี๋ยวหลัง stream ผมตอบให้ครับผม เอ้า
แล้วกูกู
นายเก็บดิ นายเก็บ เก็บดิ วิ่งเก็บดิ ไอ้นายวิ่งเก็บก่อน อย่าไปฆ่ามัน วิ่งเก็บก่อนดิ วิ่งเก็บก่อนเดี๋ยวไม่เกิด
เออเออได้เกิดแน่ได้เกิดแน่มึงเชื่อกู เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้นายนายนาย นายวิ่งเก็บก่อนวิ่งเก็บก่อนอย่าไปฟันมันดิเดี๋ยวไม่เกิด
กูเชื่อมั่นในนี้เลย
เดี๋ยวไม่เกิดเดี๋ยวไม่เกิดนาย มึงจะมึงจะฆ่ามันทำไมเนี่ย
เออ
มันต้องเก็บ
เชื่อมั่นใน
ไอ้นายมันตายนะเนี่ย
กูไหนกูเกิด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 
โอเคสวยสวย
เอ้ามึงอยู่ไหนกู
บราซิล โฮลาโฮลา
รู้แม่งเก็บไปได้ตรงนี้ด้วย
เอาแล้วทำไมกูไม่เกิดอ่ะ
เอ้าแล้วมึงไม่วิ่งอ่ะ
วิ่งอะไรก็วิ่งโดนมีดฟันตาย
ไอ้เหี้ยมันมันมันจับเวลาด้วยไอ้เหี้ยหนึ่งนาที
แล้วกูไม่เกิดอยู่คนเดียวเนี่ยเมื่อกี้กู กูยิงมันแล้วกูแล้วกูตายเองไอ้เหี้ย
เออแต่เดี๋ยวกูเก็บเหรียญตรงนี้ไปชุบเลย
อ่ะเดี๋ยว
ไอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบสามดอกครับน้องออม
สอนม้วนอีกทีสิท่านอ่าเวลาเองม้วนใช่ปะ คือเองยิงปุ๊บปึ้งปึ้งปึ้งเนงเอานิ้วชี้เองนะเห็นไหมตรงเนี้ย กด reload เห็นปะ ปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็กด reload ปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็กด reload อย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูไปชุบก่อน
คือเราแบบไม่ต้องปล่อยปุ่มยิงนะเล่นด้วยมาเด้ คือเวลาเองม้วนไหน ไหนไหนจัดการไหน เป็นไงคือเข้าใจไหม คือที่ผมสอนไป
โอ้ยเหี้ยร่างผมไม่โดน
โอ้ยนายแม่ง
วิ่งไปที่ตรงนี้ไอ้เหี้ยที่กูดู
แม่งลากหัวเป็นเปล่าวะ
ไอ้ว่าไม่มีใช่ปะ
มาเลย นายเองเองก็เข้าเกมมาดิ พี่เล่นสีนิ้วเหรอครับใช่ครับก็คือเวลาเองม้วนใช่ไหม เนี่ยเองยิงก็เป้งเป้งเป้งแล้วก็นิ้วชี้ reload
ติดตามมานานละต้องได้เข้าไอจีสเต็ปแปด
อันนี้จริงๆเลย แล้วผมไม่ไหวละผมขอไปฉี่ก่อนนะ
กูอยากเล่น กูอยากเล่นอันนี้อ่ะ
ฉี่แป๊บ
สู้มันซื้อผมได้ดิ มึงไม่ใช่น้องกู
คือผมไม่ค่อยอยากโม้หรอก พี่ครับไหนตั้งค่าผมพี่บอกจะเปิดอ่ะ
เอ้ย
ดู
ไอ้นี่
เนี่ย คือ setting god อะ
ย่อครับ
เสียงมึงเบาไหมนายเป็นนึงวะ
จะส่งที่ดีจริงถ้าส่งผมรักเลยถ้าส่งปลาวานให้ผมอะ ผม I love you fuck you to Monday เลย
ฮะ
น้องปุณจะขึ้น stream เหรอ
หืม สอนม้วนทีพีเฮ้ย เพิ่งสอนม้วนไปตะกี้หรือว่าเองจะให้ทำคลิปสอนแบบเห็นนิ้วหรือยังไง หรือเองจะเอาแบบนั้น คือคือแบบคลิปสอนแบบเห็นนิ้วเลยอ่ะ
คือ
หรอ
ไงครับหล่อ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเพื่อน
อะไรน้องน้องคุณพูดไหนๆนะ
อืม
เองเข้าดิสมาแล้วเหรอเออเข้ามาแล้วนี่หว่า
เอาแล้วดิ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเพื่อนปุณ
อืม
ทำอะไรอยู่เหรอ
อืม
ใช่ไง
อืม
เก่าแล้วไง
อืม
เออ
คือเดี๋ยวสอนม้วนเลย เดี๋ยวแบบทำคลิปเลยอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
คือสอนม้วนสไตล์เทพเจ้าไง ยิ้มหน่อยครับไม่เอาอ่ะให้พูดอย่างนี้ไม่ไม่ยิ้มหรอก ยิ้มก็บ้าแล้ว เรามาพิมพ์ภาษาจงภาษาจีนอะไรกันเนี่ยผมอ่านไม่ออก
เศร้าหนีมา
เออ ผมอ่านออกแค่ไหนละ นิ้วชี้ซ้ายทำอะไรมาครับ เปิดแมปไง นิ้วชี้ซ้าย เปิดแมปไงครับผมเล่นสี่นิ้วอ่ะ ต้องสอนในโซน เดี๋ยวท้ายตีมท้ายตีมแค่นั้นแหละ
เอาไปไหนสัตว์ตายซะ
เต้นนะไม่เอาอ่ะ ยิ่งบอก
ไอ้เหี้ยแม่งมันส่งกองพวงมาสองเม็ดกูตาย
ยังไม่เคย
ไม่ได้โยน
นี่ครับครูเดียสวัสดีครับ
เล่นเกมเยอะเลยระวัง
สวัสดีครับพี่ชาย
โควิดนะพี่
เฮ้ยผมได้ยินเสียงเท้าตอนเนี้ย
โควิด
องศามาไหวไหน
เออเดี๋ยวผมมาช่วย
องศามาองศามา
เออ
พอเสียงพอเสียงไม่ดีเลยองศามาทันที องศามา
เอาไหมไอ้กูได้กูได้กูไปอีกตัวหลังเข้ากูหลังเข้า
โอ้ยสบาย
กูดัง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 
ไหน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 
เออกูดังเลยนี่นี่เออตรงนี้อ่ะหลังกูดังนี้เลยไอ้เหี้ย
มาแต่ เอ็มห้าร้อย เลย โอเคไหมล่ะ
เอ๋แม่เราไอ้ไอ้เหี้ยกูมีแต่
เฮ้ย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 
Double kill.
ครับ โอเค
มันจะตายกูมันจะตายกู
อ่าผมเห็นแล้ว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 ไปนะมันไม่เห็นผมไม่เห็นผม
มันโดนไปร้อยแปดสิบมันโดนไปร้อยแปดสิบ
ปึ๊บ อ่า เอ้า
Triple kill.
สงสัย damage ย้อน มันโดน damage ย้อนผมไงตะเกียนะยิงไม่โดนนะ แต่ damage ย้อนหลังไง
อากิกาฉันปะ
อาคีราชันดิเฮ้ยเอ็งจะฝัดข้อความดิ เดี๋ยวกระทืบนะเว้ย <laughs>
โอ๊ย เอ้ยกูมัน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 ยิง
ไอ้ไหนยังไม่เลิกโยนอีกเลย
มันยิงบอมเบ้
เข้าหัวไปร้อยห้าแปดแล้วมึงยิงโดนไหมเนี่ย
มันยิงบอมเบ้มูบัมใส่กูไว้
ไม่กูยิงหัวไปร้อยห้าแปดแล้วมึงยิงมันโดนบ้างไหมเนี่ย ฮะ
ไม่โดนเลย
เดี๋ยวกูว่ามันอยู่แล้วล่ะแต่รอกันเฮ้ย
ไอ้กูกูโดนที่สุดไอ้เด็ก
คิดถึงที่สุดในโลกครับ
โอ้โหมันไม่ตายสักทีวะ ล่วง ไอ้ไหน
ตัว
พกปืนมาบอกวะเฮ้ย
สวยสวยเอ้าไอ้กูยิงอะไร
เรียบร้อยดิ โอ้โดนเลย
เอ้าเกิดได้ไง
อ๋อผมชุบมา
ไอ้ใส่น้องชาพี่
ไอ้นายนี่มันพาละถ้าผมไม่ช่วยมันนะตะกี้นะผมว่าผมนี่ไปรอดละ
ไม่รู้เอง กูยิงไปโคตรเยอะไอ้กูดมึง
ก็บ้าละ
ไม่โดนอ่ะ มึงดู damage กูยิงไอ้เหี้ยนั่นตัวเดียวดิ
ยิงอะไรเนี่ยกูยิงมันยิงมันแดงๆมันไม่ตายให้กูสักทีน่ะ ไอตัวตะเกีย
เออเนี่ยไอ้เหี้ยนี่หัวแตกกูบอกเลยกูหัวไม่แตกกูให้ตบนะ
อะไร
อุ้ย อ่ะ
อะไร
ไอ้เหี้ยน้องคุณก็เจ็บเลยเจ็บมากอะน้องคุณเป็นเจ็บแบบเจ็บจัดเลยอะ
แม่พี่นายโยนจัดพี่นายว่าป่ะแม่งแม่งโยนเลยพี่นายอ่ะ
ไหวไหมเนี่ยไนท์ อืม
ไอ้เหี้ยกูยิงหัวไปแล้ว
อุ้ย โอ้โดนหลอยเอามันดาว
ไม่เป็นไรนี่ดูดูดู
พี่นายพี่นายชุบชุบ
จับตาดูไว้เลย
มาเร็วมาเร็วชุบชุบเร็ว
จับตาดูจับตาดูจับตาดูจับตามอง
วิ่งมาอยู่เฮ้ยมันแดนมาเลยมันแดนมาเลย
จับตามองจับตามองจับตาดู
มันแดนมาแล้ว
เออเออเออไม่พี่มียากล่องเดียวว่ะเดี๋ยวพี่ต้อง
ชิดเลย มันลงไปข้างล่างมันมาชุบเพื่อนอยู่
โอ้โห
กูไม่คุมเลย
เชียเอ้ยมึงไอ้เชี่ยปืนกูระยะไม่ได้
โอ้ยถอดจอคัดไม่ได้
ไอ้เหี้ย แล้วน้องกูได้อยู่บนสวรรค์แล้วกูอ่ะ
เออเออ ดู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 
เอากูดูอยู่กูดูอยู่กูจะจับตามอง
ดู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 
ตามองมึงเอา
ดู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 วิธีการยิงซองชาร์จที่ถูกวิธีนะ
กูจับตามองมึงอยู่
ทุกคนรอดูเลย จึ๊บ
ไอ้กูกูกูเป็นไรอะกู
มันเห็นผมแล้วเห็นผมแล้ว อะจึ๊บ ไหนดูไหนดูไหนดู
เออกูดูอยู่กูดูอยู่เร็ว
อ่ะอะจึ๊บ แล้วก็สลับเป็นซองชาร์จ
จื้ออะไรวะ
ไป
จึ๊บแล้วก็ยืนรอจึ๊บแล้วเขาจะปาดแบบนี้ชัวร์
จื้อเฉย
โอ้โหจริงด้วยแต่ไปไกลหน่อยวะ
ต้องให้ถึงมือป่ะต้องต้องให้ถึงมือป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่เอง
เอาไม่ตั้งนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันต้องแบบนั้นแหละ
อะจึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บ
เฮ้ย จื้ออะไรวะ
เหี้ย จื้อเหี้ยอะไรเหี้ยแม่ง
จื้อ
มันโดดจังหัวเลย
<laughs>
มาเลยผมเอาเลย ปืนไม่มีด้วย
เฉย
อุ้ยอุ้ย
เอาหน้าจอกูค้างหน้าจอกูค้าง เอาเอา
อ่ะ
น้ำบุญตายแล้วเหรอ
โอ้ ไอ้นาย